ข้าวปุ้นข้าวปั้นจะมาเล่นนะคะ1 ชั่วโมง แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นจะมาที่ไดโนพาร์คเอ้ยใช่อันนี้หรือเปล่านะ อ๋อใช่แล้วอันนี้แหละค่ะ พอดีข้าวปุ้นข้าวปั้นได้คูปองมานะคะ เล่น1 ชั่วโมงค่ะ เป็นไดโนพาร์คนะคะ ของโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้าวปุ้นข้าวปั้นจะดีใจแค่ไหน หนูไม่เล่นของพี่เขาค่ะ
อันนี้ทอน910 บาทลูกค้านับดูเงินทอนนะคะ เดี๋ยวนับดูเงินทอนก่อนนะคะ
ถอดรองเท้าลงทิ้งค่ะ ถอดรองเท้าเลยค่ะ ถอดให้เป็นระเบียบนะคะ พี่ป้านอันนี้เขาเรียกอะไรคะ Fire ใช่ไหม Fire อะไรคะ เขาเรียกอะไรคะ เอาอะไรนะ จะมาปวดอื้ออะไรตอนนี้ พี่ปั้นปวดอื้ออีกแล้ว โอ้ ขอซื้อหน่อยค่ะ
อะไรคะสกปรกนี่
ไม่รู้หนูต้องเก็บจานชาม เก็บครัวให้เรียบร้อยนะคะ
ได้เลย
โอเค หนูเก็บให้เรียบร้อยนะ ไหนกัน มีอะไรเยอะแยะเลย นี่ไง มี kitchen ด้วย โอ้ข้าวปุ้นมีร้านดอกไม้ด้วยค่ะ
ก็ไม่มือถ่ายไอ้นี่
โอ้ยหนูเป็นเซเว่นเหรอคะ ค่ะ ซื้อขนมซื้อไอศครีมหน่อยค่ะ
ช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่ค่ะ ขอช็อกโกแลตหน่อยนะคะ ขอค่ะ ขอบคุณครับ
เอาที่ไหนดีคะ
บลูขอบคุณค่ะ โอเค กดยังไงนะคะ ทอนตังยังไงนะคะปุ้น
ไม่มีเชิญ
กดสิ
นี่
on off ไงคะลูก ชอบมากเลย นั่นไง นั่นไง กดตรงนี้ กดตรงนี้ อ้าวทำไมมันไม่ออก กดตรงนี้ล่ะ อ้าวทำไมไม่ออกแล้วล่ะ อ้าว นี่ไง นี่ไง ตังอยู่นี่
เดี๋ยวเขาก็คืน
โอเค ให้ละเอียดเลย เอ้ย พี่ปั้นเก็บเรียบร้อยแล้วเหรอคะ เก็บบ้านให้เรียบร้อยแล้วเหรอคะ โอ้
ต้องใส่ถุงด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวพี่ปั้นใส่ผ้าทำผ้ากันเปื้อนแล้วพี่ปั้นจะทำอะไรให้ป้าปุ้ยกินนะคะ ไหนหันมาหน่อยสิพ่อครัวหันมาหน่อยค่ะ ว้าว ค่ะตอนนี้ป้าอยากกินช็อกโกแลตค่ะ ไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ ว้าว thank you ยำยำยำอร่อยมากเลยค่ะ นี่หนูขายอะไรอะคะ
แฮมเบอร์เกอร์
ขายแฮมเบอร์เกอร์กี่บาทคะลูก
10 บาทค่ะ
หนูขายได้เยอะจังเลยอะ หนูขายแฮมเบอร์เกอร์แล้วหนูจะเอาตังค์ไปทำอะไรคะ
อันนี้น้ำค่ะคารสค่ะ
อ๋อเหรอคะร้านนั้นนั่นคืออะไรอะคะ
แล้วอันนี้จาน
จานชามหนูล้างจานหรือยัง
ยังไม่ล้างจาน
ทำไมหนูไม่ใส่ชุด เชฟล่ะคะลูก
เอา ได้
ใส่ชุดเชฟก่อน โอเคเดี๋ยวป้าไปใส่ให้หนูป้าหนูรอป้าก่อนโอเคหนูขายแฮมเบอร์เกอร์ได้ตังค์เยอะๆนะคะ โอเค หนูทำอะไรคะวันนี้
ทำพิซซ่า
อ้าวอันนี้ร้านไอติมไม่ใช่เหรอคะ
ทำไอติม
ทำไอ
พิซซ่าก็มีค่ะ
อ๋อพิซซ่าก็มีจริงๆด้วย โอเคขอซื้อหน่อยได้ไหมคะ
ได้
โอเคค่ะ
ได้อะไรคะ
เอาไปเสิร์ฟได้ไหมคะเดี๋ยวจะไปนั่งรอตรงโน้นโอเค
ได้
สวัสดีค่ะวันนี้พาข้าวปุ้นข้าวปั้นมาเที่ยว kidzoona ค่ะซึ่งมีจุดต่างๆให้เด็กๆเล่นมากมายไม่ว่าจะเป็น ร้านไอศครีมนะคะร้านพิซซ่าค่ะ post office นะคะโอ้ร้านขายดอกไม้ก็มี หลายๆร้านเลยค่ะซึ่งข้าวปุ้นข้าวปั้นชอบมากๆเลยนอกจากนี้นะตอนนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นชอบเป็นร้านค้าต่างๆนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีโซนความคิดสร้างสรรค์อะไรอีกมากมายแล้วก็มีโซนให้ผู้ปกครองนั่งรอด้วยนะคะนี่ไงผู้ปกครองก็อยากเล่นแล้วสิ เข้าไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะพ่อครัว
เอาด้วยบอกไม่เอาด้วยบอกไม่เอาด้วย
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยมามา มามามา
เฮ้ยมันหนักเกิน
มันใหญ่เกิน ว้าว โอ้ โอ้ เย้ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ เย้ ว้าว ว้าว
เรามาเล่นสไลเดอร์
เราขึ้นสไลเดอร์ลงมาตรงนี้เลย ว้าว ว้าว ไปเย้ว้าว สนุกไหม สนุกไหมคะ โอ้ โอ้ ไปแล้ว วายละค่ะ ขอบปุ้นไปโน่นเลย เย้ อ้าว ว้าว ว้าว โอ้ข้าวปุ้นหายไปไหนข้าวปุ้นหายไปไหน โอ้โอ้โอ้สไลเดอร์ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ให้ถูกกฎจราจรด้วย อ้าว โน่นโน่นคันโน้นคันโน้น เอาให้ถูกกฎจราจรนะคะนนขับรอบเลยค่ะขับตรงถนนสีดำๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวป้าเอานี่ออกให้ ไปเลย ไปเลย ไปเลยทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ เลี้ยวมาเลี้ยวมาเอาชนชน ชนกันชนกัน อ้าวระวังชนน้องค่ะลูก อ้าว ให้ถูกกฎจราจรนะคะ อย่าออกนอกเส้นทาง ชนชนชนไปเลยค่ะไปเลยค่ะชนแล้วนะคะ
จะตามก่อน
ชนว่าไงคะ
ล้างรถ
ยัมมี่ไหม พี่ปุ้นยัมมี่ไหม มันยัมมี่ไหมคะ